คนเรานี่ก็เหมือนกันอย่างนั้นนะ เวลาจิตใจมัน เบิกบานผ่องใส การทำความดีมันก็ ขยันขันแข็ง เวลาจิตใจมันตก มัน แก้อารมณ์ในใจตัวเองไม่ได้ ความขยันหมั่นเพียรก็ลดลง เหมือนกับแม่น้ำไม่ได้ฝน ฝนหยุดตก น้ำก็แห้ง คนเราก็เช่นเดียวกันนั่นเนี่ย คนธรรมดาสามัญเนี่ย มันต้องได้อาศัย บุญกุศลคุณธรรม หล่อเลี้ยงน้ำใจ ใจนี่จึงมีกำลังเข้มแข็ง ในการประกอบกุศลคุณงามความดี ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เรื่องการทำความดีเนี่ย ให้จะไปบังคับใครก็ไม่ได้ ทุกคนมันต้องช่วยตัวเอง ต้องรู้ตัวเอง โดยเฉพาะผู้เป็นนักบวช ก็แสดงว่าเป็นผู้มีบุญมากพอสมควร ก็จึงได้สละกิจบ้านการเรือน สละกามคุณทั้งหลายมาบวช ก็แสดงว่า จิตใจนั่น เห็นโทษแห่งการอยู่ครองเรือน เห็นโทษแห่งกามคุณ ก็เป็นไปเพื่อความวุ่นวาย ไปทำให้เนิ่นช้า นานพ้นทุกข์พ้นภัย เพราะว่าบุคคลผู้ครองเรือนนี่ ส่วนมากก็ยินดีอยู่ในกามคุณ บางคนก็เมา ไปตลอด ไม่รู้สึกตัว ไม่ได้ทำบุญกุศลอันใด เห็นรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส ว่าเป็นสิ่งที่ อำนวยความสุขให้แก่ตน จึงได้แสวงหาแต่รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสนั้น จนไม่มีเวลาที่จะได้มาฝึกฝนกายวาจาใจของตน ให้เป็นศีลให้เป็นธรรม ไม่มีเวลาที่จะได้สั่งสมบุญกุศล ให้เจริญแก่กล้าขึ้นในตน ก็เพราะ มันมองเห็นแต่ความสุขในกามคุณเท่านั้น ก็มองเห็นเท่านั้นหนึ่ง ก็ติดอยู่แค่นั้นแหละนั่น ทั้งนี้เพราะอะไรล่ะ ก็เพราะว่า ตั้งแต่ชาติก่อนก็ติดอยู่พอแรงแล้ว การทำบุญทำทานก็ทำบุญตามประเพณีไป เฉยๆหวังว่าบุญนั้นส่งตนให้ได้เกิดเป็นคน เป็นผู้มั่งมีสีสุข มีอายุยืนยาวนานอะไร มันมุ่งหวังแต่เพียงแค่นั้น การทำบุญกุศลของคนส่วนมากเป็นอย่างนั้น ผู้ที่ บุญบารมียังอ่อนอยู่ มันก็มองเห็นความสุขแต่แค่นั้นแหละ ท่านผู้ที่เคยได้ฝึกฝนอบรมตน ตนมาเคย คบหาสมาคมนักปราชญ์ ในพระพุทธศาสนามาอย่างนี้ ท่านก็จะแนะนำคุณธรรม อันสูงไปกว่านั้น หรือว่าแนะแนะนำ ให้รู้จักความสุขที่สูงกว่านั้น ก็เช่นอย่างที่เรามา ฝึกฝนอบรมกันอยู่ในปัจจุบันนี้แหละ ทุกคนก็ คงเข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าดี ก็จึงยอมสละทุกสิ่งทุกอย่าง มาเพื่อฝึกจิตใจนี้ให้ สงบระงับจากกิเลสต่างๆ พอมองเห็นว่าเมื่อจิตนี้ สงบจากกิเลสตัณหาต่างๆลงไปแล้วมันมีความสุขมาก มีความสุขอันสดใส ไม่มัวหมอง ก็แต่รักษา จิตใจนี้ให้ตั้งมั่น รักษาจิตใจนี้ให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณ ไปได้เท่าไหร่ก็มีความสุขไปได้เท่านั้น เพราะว่าบุญนั้นเป็นชื่อของความสุข คุณนั้นสนับสนุนบุญ ถ้าเราไม่เคารพใน พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ผู้มีพระคุณอันประเสริฐ ใครก็ไม่ทำบุญกันเลยในพุทธศาสนานี้ การที่เรามาทำบุญกันยอมสละ ความสุขเล็กๆน้อยๆหมู่นั้นมา ก็เพราะเราเคารพเรา นับถือพระคุณทั้งสามนั้น เป็นอย่างยิ่ง ที่นับถือ ก็เพราะมีเหตุมีผล นับถือว่าเนื่องจากว่าเรารู้ประวัติความเป็นมา ของพระพุทธเจ้า ว่าพระองค์นั้นน่ะ เป็นพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ยังอีกเจ็ดวัน สมบัติจักรพรรดิราชจะเกิดมีแก่พระองค์ แต่พระองค์ก็ไม่ปรารถนา เนื่องจากว่า ความสุขดังกล่าวมานี้พระองค์ได้สัมผัสกับมันมาพอแรงแล้ว มันไม่จีรังยั่งยืน ดังนั้นพระองค์ก็จึงสละความสุขเหล่านี้ออกไปบวช นี่นะ ภาคเพียรพยายามละกิเลส ในดวงพระทัยของพระองค์ให้ หมดไปสิ้นไป เพราะพระองค์มารู้ว่าการ ละกิเลสให้หมดไปสิ้นไปนี่เป็นความสุขอันยอดเยี่ยม พวกเราที่เป็นบริษัทของพระองค์ เมื่อได้ทราบประวัติความเป็นมาของพระองค์อย่างนี้ เราก็เป็นผู้มีกิเลสคนหนึ่ง กิเลสรบกวนจิตใจให้เป็นทุกข์เดือดร้อน ดังนั้นเราจึงต้องเดินตามรอยของพระศาสดา นั่นแหละพยายามละกิเลสตัณหาให้มันน้อยเบาบาง ออกไปจากจิตใจนี้ด้วย การบำเพ็ญ ข้อวัดปฏิบัติ ต่างๆทางกายทางวาจาทางใจ พร้อมด้วยไตรทวารนี้ อันนี้แหละเป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า คันถ้าเราไม่มีบุญมีคุณเป็นกำลังใจอยู่ แล้วเราไม่มีกำลังใจที่จะมาละกิเลสได้ ลำพังมีแต่จิตเฉยๆเนี่ย ไม่มีบุญไม่มีคุณเป็น กำลังเป็นที่พึ่งเป็นเครื่องอยู่แล้ว สู้อำนาจกิเลสไม่ได้เลย ไอ้ผู้ที่ไม่มีบุญมีคุณ มั่นอยู่ในจิตใจนั่นน่ะมันถึงสู้อำนาจกิเลสไม่ได้ จึงตกเป็นทาสของกิเลสตัณหาบาปธรรมกรรมมันชั่วต่างๆสุดแล้วแต่กิเลสอะไรมันมาจูงใจ ให้ทำอย่างไรก็ทำไปตามมัน เพราะว่าตนไม่มีอิสระส่วนตัวเลย มันตกอยู่ใต้อิทธิพลของกิเลสตัณหาไปหมดอย่างนี้นะ เหมือนอย่างคนทั่วๆไปนั่นแหละ อ้าวกิเลสอันเป็นฝ่ายอกุศล มันจูงใจให้ทำบาป เช่นให้ฆ่าสัตว์ให้ลักทรัพย์ให้ประพฤติผิดในกาม ให้กล่าวมุสาวาทให้ดื่มสุราเมรัย กัญชายาฝิ่นเฮโรอีนต่างๆหมดนี้ ก็ทำไปตามอำนาจของตัณหาประเภทนั้น นั่นแสดงว่าผู้นั้นน่ะ ตกอยู่ใต้อำนาจของตัณหาประเภทนั้น ตัณหานี่มันแบ่งเป็นสองประเภทนะ ตัณหาที่เป็นฝ่ายกุศลก็มี เป็นฝ่ายอกุศลก็มี พระพุทธองค์ทรงให้อาศัยตัณหา ที่เป็นฝ่ายกุศลนั้น ไม่ให้อาศัยตัณหาฝ่ายอกุศล ให้เข้าใจอย่างนี้ เพราะฉะนั้นตัณหานี่ ถ้าเราใช้มันเป็นมันก็มีคุณประโยชน์มากมาย ถ้าใช้ไม่เป็น ก็มีโทษอย่างมหันต์ มันเป็นอย่างนั้น เพราะตัณหานี่มันมีอวิชชาเป็นเพื่อน ในตำราท่านแสดงไว้ว่า อวิชชานั้น เปรียบเหมือนบิดา ตัณหานั้นเปรียบเหมือนมารดา นำจิตวิญญาณของสัตว์ทั้งหลาย ให้เที่ยวเกิดเที่ยวตายอยู่ในวัฏสงสารนี้ ไม่มีสิ้นสุด อย่างนี้แหละ ดังนั้นนะ ผู้ไม่มีบุญกุศลอันแรงกล้าเกิดขึ้นในจิตใจ จึงสู้อำนาจแห่งอวิชชาตัณหาไม่ได้ ให้เข้าใจกัน ดังนั้นแหละข้อปฏิบัติในพุทธศาสนานะ พระพุทธเจ้าก็จึงได้ทรงแนะนำสั่งสอน ให้พุทธบริษัทฝึกหัดกายวาจาใจของตน ให้ดีพร้อม ฝึกหัดกาย ก็ให้รู้จักกราบรู้จักไหว้กราบก็อ่อนน้อมจริงๆนอกจากการกราบการไหว้แล้วก็ รู้จักทำกิจที่ควรทำที่เป็นประโยชน์ตนและผู้อื่น รู้จักทำการทำงานเช่นอย่างเป็นคฤหัสถ์ ขยันในการงานอันชอบ ได้เงินได้ทองเข้าของมาแล้ว ก็เอื้อเฟื้อแก่ เลี้ยงตัวเลี้ยงมารดาบิดาให้เป็นสุข แล้วก็เอื้อเฟื้อเกื้อกูลแก่ผู้อื่นบ้าง นี่ บางคนน่ะ ได้ฝึกกายของตนให้เป็นคนเกียจคร้าน ในการกระทำความดีแล้ว ฝึกกายนี้ให้ขยันไปทำความชั่ว ขยันในการฆ่าสัตว์ขยันในการไปลักทรัพย์ไปฉ้อไปโกง เอาของผู้อื่นมาเป็นของตน ขยันในการไปประเพลิดเพลินในกามคุณ ประพฤติผิดมิจฉาจารกรรมทำชู้กับ สามีหรือภรรยาของคนอื่น ขยันกล่าววาจาอันในเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์ พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อนี่พูดเก่ง แต่ถ้าพูดในทางที่จะเป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นนั่น พูดไม่เป็นอ่า มันเป็นอย่างนั้นคนเรานี่นะ ขยันชอบดื่มของมึนเมาต่างๆสุรากัญชายาฝิ่นเฮโรอีนอะไรพวกนี้นะ ชอบนักชอบหนา คนส่วนมากมักจะขยัน ใช้แต่กายไปทำความชั่วดังกล่าวมานี้ เพราะฉะนั้นแหละ มันถึงได้ประสบผล อันเป็นอันไม่เป็นที่น่าพอใจคือความทุกข์ เกิดมาชาติใดภพใดก็ดี มีแต่ความยากจนข้นแค้น มีร่างกายก็ออดแอดไม่สมบูรณ์ ทำการงานอะไรก็ไม่ค่อยได้ อย่างนี้ มีอยู่ทมไป นั่นแหละเรียกว่ากรรมชั่วมันอำนวยผลให้ ผู้ที่มีกำลังร่างกายแข็งแรงดี ทำการงานอะไรก็ได้ดี เป็นผู้บำเพ็ญประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นได้ เว้นจากกรรมชั่วทั้งหลายดังกล่าวมานั้น นั่นแสดงว่าผู้นั้นเป็นผู้ที่ รู้จักใช้กายของตนให้เป็นประโยชน์ แก่ตนและผู้อื่น ใช้วาจาคำพูดของตนก็ให้มันเป็นประโยชน์ สิ่งใดไม่เป็นประโยชน์เราไม่พูด อย่างนี้จึงเรียกว่า เป็นผู้ฉลาดเป็นผู้มีปัญญา รู้จักฝึกกายวาจา ใจของตนให้ ดีตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เช่นนี้มันก็เป็นการสะสมบุญกุศลให้แก่กล้าขึ้นไปเรื่อยๆ การที่บุคคล ไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นนั่นนะ ก็แสดงว่าเป็นผู้มีเมตตาธรรมอยู่ในใจ มีกรุณาธรรมอยู่ในใจ ถ้าผู้ใดขาดเมตตาธรรมกรุณาธรรมนี้แล้ว มันจะเว้นจากการเบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายไม่ได้เลย มันจะ เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย เป็นอาจินอยู่อย่างนั้น นี่คุณธรรมนะ ให้พึ่งพากันสร้างคุณธรรมเหล่านี้ ให้เกิดขึ้นในใจ ถ้าหวังอยากจะพ้นทุกข์พ้นภัย พ้นเวรทั้งหลายในสงสารอันนี้นะ ถ้าผู้ใด ชอบกับความทุกข์ ความยากลำบากก็ทำไปไม่มีใครว่าอะไรหรอก แต่ถ้าต้องการความสุขแล้ว หากไม่เว้นกรรมชั่วเหล่านี้แล้ว ไม่มีทางที่จะได้รับความสุข ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นนะ ขอให้พากันเข้าใจความหมายแห่งคำสอนของพระพุทธเจ้า อันพระพุทธเจ้านั้นพระองค์ทรงมีพระเมตตากรุณา ต่อสัตว์โลกทั้งหลาย เมื่อพระองค์ช่วยพระองค์ให้พ้นทุกข์ ได้แล้วพระองค์ก็ทรงสงสาร สัตว์โลกทั้งหลายผู้ที่ยังไม่พ้นจากทุกข์ ก็จึงอุตส่าห์เสด็จไปตามบ้านน้อยเมืองใหญ่ ใครมาเฝ้าก็ทรงแสดงธรรมแนะนำสั่งสอน ผู้มีบุญวาสนาบารมี ที่ได้ทำมาแต่ก่อน ก็สามารถรู้แจ้งในคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ จนได้ถึงก็ได้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษ ตามพระองค์ไปก็มีอยู่มากมาย เพราะว่าคนเหล่านั้น ได้ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า มาโดยลำดับชาติลำดับภพ เมื่อเมื่อคนเหล่านั้นได้ให้ทาน มาอย่างนี้มันก็ทำเป็นเหตุให้ความโลภนั้นมันเบาบางลงไป มันก็ไม่ได้ไปแย่งชิงเอาสมบัติผู้อื่นมาเป็นของตน อย่างนี้